ขั้นตอนการกรอกข้อมูลทรัพย์ประเภททรัพย์สินอื่นผู้ใช้ระบบเมเกอร์ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจให้เมเกอร์คลิกเมนูจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจเลือกเมนูย่อยบันทึกคำขอจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจค่ะท่านจะพบกับหน้าจอคำขอจดทะเบียนสัญญาหลับประกันหน้าจอรูปนี้หน้าจอผู้ให้หลักประกัน และหน้าจอผู้รับหลักประกันตามลำดับโดยสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจไปที่คู่มือสื่อการเรียนการสอนและไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ maker ค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอผู้บังคับหลักประกัน ไม่ต้องระบุผู้บังคับหลักประกันเนื่องจากไม่ได้นำกิจการมาเป็นหลักประกันค่ะจากนั้นให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอหลักทรัพย์ Highmaker เลือกข้อมูลทรัพย์สินเป็นประเภททรัพย์สินอื่นค่ะระบบจะแสดงหัวข้อทรัพย์สินอื่น Highmaker คลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะ Maker สามารถเลือกทรัพย์สินอื่นได้2วิธีค่ะวิธีแรกคือเพิ่มกลุ่มทรัพย์สินอื่นโดยมูล,ลค่าทรัพย์สินและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันของกลุ่มจะเป็นตัวกำหนดมูล,ลค่าทรัพย์สินและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันของทรัพย์สินภายในกลุ่มค่ะวิธีที่2คือเพิ่มทรัพย์สินอื่นซึ่งในที่นี้เราจะเลือกแบบเพิ่มทรัพย์สินอื่น แบบแยกทรัพย์สินอื่นค่ะระบบจะแสดงรายละเอียดทรัพย์สินอื่นให้เมกเกอร์กรอกรายละเอียดทรัพย์สินอื่นที่ท่านนำมาเป็นหลักประกันค่ะกรอกชนิดสแลปประเภททรัพย์สินอื่นกรอกจํานวนกรอกหน่วยจากนั้นกรอกมูลค่าตามสกุลเงินทั้งมูลค่าทรัพย์สินและจํานวนเงินที่เป็นหลักประกันหากอัตราแรกเปลี่ยน สกุลเงินบาทช่วงอัตราแลกเปลี่ยนจะเท่ากับ1บาทค่ะถ้าเลือกสกุลเงินอื่นจะต้องระบุอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะจากนั้นให้ท่านนำเมาส์คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งและระบุอัตราแลกเปลี่ยนณนะวันที่ของมูลค่าทรัพย์สินโดยคลิกที่ไอคอนปฏิทินด้านขวามือของท่านค่ะจะเห็นได้ว่ามูลค่าทรัพย์สิน ช่องมูลค่าตามสกุลเงินและช่องมูลค่าทรัพย์สินจะต้องมีมูลค่าเท่ากันค่ะและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันช่องมูลค่าตามสกุลเงินและช่องจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันจะต้องมีมูลค่าเท่ากันค่ะจากนั้นให้เมเกอร์เลือกข้อมูลเจ้าของทรัพย์สินค่ะโดยคลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะคลิกเลือกเจ้าของทรัพย์สิน และคลิกบันทึกค่ะให้เมกเกอร์ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งและคลิกบันทึกและคลิกตกลงเพื่อยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะจากนั้นให้เมกเกอร์คลิกถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอนี้ที่ประกันการชำระหน้าจอเหตุบังคับประ,ประกรันและหน้าจอผู้ชำระค่าธรรมเนียมตามลำดับ ท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจคู่มือการเรียนการสอนและไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจเมเกอร์ Maker ได้เลยค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วและเมเกอร์ได้ยืนยันการทำรายการส่งคำขอให้เชเกอร์ตรวจสอบแล้วจากนั้นให้เชเกอร์ล็อกอินเข้าสู่ระบบ จดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจเพื่อตรวจสอบคำขอทีเมเกอร์ส่งคำขอมาให้ตรวจสอบค่ะท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจคู่มือการเรียนการสอนหลับไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจเช็คเกอร์ได้เลยค่ะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำคำขอ ของระบบจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจประเภททรัพย์สินอื่นค่ะ